นางเอกสาวใหม่ดาวิกาหลังจากที่เดินทางไปร่วมงาน Gucci Cruise 2024 แฟชั่นโชว์ ณ พระราชวังเคียงบก กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ งานนี้นะคะ นอกจากลุคสวยๆเลิศๆของสาวใหม่แล้ว ก็ยังมีโมเมนต์ที่ทำเอาต้องกรี๊ดเมื่อเจ้าตัวนะคะ ได้เผยแพร่คลิปกระทบไหล่ใกล้ชิดกับไอยูนักร้องนักแสดงชื่อดังของเกาหลี แถมยังมีช็อตที่อีกฝ่ายจุ๊บแก้ม โดยในคลิปนะคะ สาวใหม่ก็ได้พูดว่า Happy Birthday ค่ะ ก่อนจะทำปากจู๋พร้อมกับยื่นแก้มไปให้อีกฝ่าย ซึ่งไอยูนะคะ ก็ได้จุ๊บกลับทันทีค่ะ จนสาวใหม่ร้องกรี๊ดออกมาด้วยความดีใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใหม่ดาวิกาก็ยังได้เขียนแคปชั่นกำกับว่า Twin 16 may love you I hope you like my birthday gift wishing you all the best ทั้งนี้นะคะ สาวใหม่และไอยูต่างก็มีวันคล้ายวันเกิดในวันเดียวกันค่ะ คือวันที่ 16 พฤษภาคม โดยสาวใหม่นะคะ มีอายุครบ 31 ปีค่ะ ในขณะที่ไอยูมีอายุครบ 30 ปี ถ้านับตามสากลนะคะ